ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้ขึ้นมาทางวัดภูเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางเนาะค่ะพ่อแดงได้พาขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะขึ้นภูเนาะค่ะพี่น้องก็เมื่อยอยู่ค่ะพี่น้องบ่เคยขึ้นจักเที่ยเนาะค่ะขึ้นมาเป็นครั้งแรกพี่น้อง ค่ะนี่ก็เป็นวัดทั้งภูเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ก็เป็นทางขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ก็เป็นพ่อแดงเนาะค่ะพี่น้องที่พาขึ้นมาเนาะค่ะที่ พ่อเพิ่นได้โชคได้นั่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ฮะ จ้าไปก็ได้พ่อบ่เป็นหยัง ไป ค่ะนี่ก็เป็น ธูปที่พ่อเพิ่นได้มาจุดไว้เนาะค่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ แอดเห็นเป็นสี่หนึ่งหกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เอฟ ซี เห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้เด้อที่ค่ะที่พ่อแดงได้ขึ้นมาจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอภูมิเนาะค่ะงวดที่แล้วก็ได้ศูนย์แปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดก่อนนุ่งก็สองเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้แอดก็ได้ ขึ้นมา เนาะค่ะพ่อแดงก็ได้พาขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องเป็นสี่หนึ่งหกเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง พ่อแดงก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางวัดภูเนาะค่ะพี่น้องแอดกับสิพา ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะก็เป็นทางวัดบริเวณวัดเนาะค่ะก็ชมบรรยากาศกำลังสิลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะกำลังสิลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาหาแนวทางเนาะค่ะบ่ว่าสิไก่สิไก่แอดก็ตาม แนวทางเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะขึ้นมาทั้งผู้วัดผู้กับคืนก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะไล่สดก็ได้ตัดไปเนาะค่ะพี่น้อง
ส่วนมากสิออกตัวข้างหน้าสี่หนึ่งนี่แม่นบ่พ่อ
เนาะค่ะแอดกำลังสิลงไปเนาะค่ะพี่น้อง
อ๋อมันมันศูนย์แปดพ่อ มันศูนย์แปดห้าค่ะ อ๋อศูนย์แปดห้า
ค่ะก็เป็นทีมงานเนาะค่ะพี่น้อง กับพ่อแดงเนาะค่ะ
ตัวอ๋อตัวบน อ๋อ คือตั้งแต่พ่อเพิ่นจุดธูปมามันสิออกตัวแรกเนาะ
ค่ะไปฟังพ่อแดงเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ค่ะพ่อ
นี่เนาะค่ะก็เป็น รอบวัดภูเนาะค่ะพี่น้อง
เอาคือเก่าเนาะพ่อเนาะ เป็นแนวทางเนาะพ่อ
แต่เก่ามันลัดลงนี่ตอนร้อนนี่
เดี๋ยวนี้เขาทำทางลงเหมือนบ่พ่อ
โอ้แต่เก่านี่บ่พ่อที่ทางลัดลงนี่
ยางลัดลงนี่มัน
โอ้สูงแน่พ่อ
ไปว่าไหวหรอก
ว้า
<laughs>
บ่ไหวอีหลีพ่อตั้งยางน้ำทางกับ เหนื่อยอยู่พ่อเพราะว่ามันบ่ได้ต่ำเนาะพ่อเนาะ
เออ
มันก็เป็น
เขาลัดขึ้นซื่อๆได้ว่าคือเขาลัดขึ้น
เนาะค่ะพี่น้องกำลังลงไปเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้เมื่อกี้เขาลัดขึ้นทางนั้น
เขาลัดขึ้น
กำลังลง ค่ะ
ค่ะ
พ่อก็มาวัดทุกมือบ่ค่ะ
แม่เพิ่นบ่มาพ่อก็มา
อืมก็บอกสิมาเฮ็ดบุญเรื่องนี้ประจำเนาะค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
เออ พ่อเนี่ยเป็นผู้จับเฮ็ดวัดก็ได้
จ้า
โอ้เฮ็ดวัด
อ๋อ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านพ่อก็ได้ทางเฮ็ดรอบวัดกับพ่อเฮ็ดไรหมดนะ
จ้า
อืมค่ะ
ขอรปสมาเฮ็ด
จ้าอ๋อตะกี้พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่ค่ะ
เออเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อค่ะ
จับเฮ็ดป่าซุ่มซนไว้
ค่ะ
กระสั้นแปลนหมดแล้ว
ค่ะ
จ้า
โอ้พี่น้องเบื้องต้นผักหวานก็มีค่ะพี่น้อง
ไหนต้นผักหวาน
นี่เด็ก
โอ้นั่นบ่ต้นผักหวานเนาะค่ะพี่น้อง
ต้นผักหวาน
ต้นผักหวาน
เดี๋ยวฝนตกแล้วหลัดแล้วแอดจะพาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะมาเก็บผักหวานพี่น้อง
โอ้พี่น้องคุณต้น
นั่นต้นผักหวานค่ะพี่น้อง
มาเก็บเห็ดพร้อมหมดแล้ว
มาหาเห็ดพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวช่วงหน้าเห็ดแอดสิพามาเก็บเห็ด
แล้วจังไรอันผักหวานออกนี่ออกนอกอันพ่อเพิ่นก็สิพามาเอาเลขอยู่เทิงวัด
ค่ะนุ่นต้นผักหวานใหญ่
พี่น้อง
มากเลยพี่น้องเห็นไว้แล้วเด้อ
เตรียมมาเก็บผักหวานกันพ่อ
เห็นไว้แล้วพี่น้องต้นผักหวานเดี๋ยวแอดจะพามาเก็บเนาะค่ะพุ่นต้นผักหวานค่ะพี่น้อง
ว่าท่านว่าท่านอันพอออกไปออกมาวัดบ่พ่อว่า
โอ้อีกต้นหนึ่งค่ะอยู่ข้างบนพุ่นเนาะ
ค่ะโอ้ยนี่เดี๋ยวต้นนึงพ่อ
หลายอยู่
ผักหวานหลายหลาย
อันนั้นก็หลายเนาะหนู
บ่สิ
ค่ะพี่น้องมือนี้เขาก็มาชมป่าชมป่าผักหวานเนาะค่ะพี่น้องหาต้นผักหวานไว้ค่ะทางแนวทางเนาะค่ะพี่น้องทางหา ผักหวานเนาะค่ะพี่น้อง
แม่ บอกให้มูนี่กับพ่อเนี่ยไปหามาปลูก
อ๋อค่ะ
พ่อ บ้านจะไปตั้งเป็นวัด
ค่ะ
แต่ว่าเน้นๆนี่จะเน้นไปสี่หนึ่งรถเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยนั่นจริง
เน้นสี่หนึ่งคือว่าเมื่อกี้พ่อก็เน้นศูนย์แปดนี่บอก
พ่อซื้อ เออ
คือว่าเน้นเน้นเขาเน้นตัวหนาเลยเนาะ
พ่อพ่อซื้อจะอันลอตเตอรี่เนี่ย
โอ้พ่อซื้อแล้วศูนย์แปดลอตเตอรี่
เออมันนั่นแปดศูนย์
โอ้
มันบ่
ค่ะ
วันนี้มันไปมันไปออกบนเนาะ
มีตัวกลับ ให้แม่เพิ่นนั่นไปซื้ออันนั้นเพิ่นละ เพิ่นว่ามักแปดห้าเพิ่นว่าว่าอันศูนย์แปดนำ
โอ้แปดศูนย์มาเอาโอ้
ค่ะ
โอ้ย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 ว่าซั่นเพิ่นมักตัวพุ่นเว้ย
โอ
ค่ะ
้
เพิ่น
ลอตเตอรี่คันนั้นมีแต่แปดศูนย์มันคันขึ้นบนเนาะพ่อเลยบ่หมาน
เออ
<laughs>
ตองวัดนี้เน้นไปที่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งอืม
สีเน้นสีหนึ่งแม่นบ่
เน้นสี่หนึ่ง
ซื้อหกใบ
ค่ะพ่อ
เด้อพี่น้อง
พุ่นเด้สี่หนึ่งนี่
โหสี่หนึ่งหกใบ
ค่ะ บ่
เออ บานมาฝันว่าหมู่เขามากอดหอมแก้มเล่นอยู่พุ่นเลยว่าตีใส่แม่ยิ่งสี่ผู้ชาย
สีหนึ่งหกใบ
ผู้ผู้ยิ่ง
หาซื้อสี่หาอีก
อ๋อเป็นเป็นสี่ห้าเลยแม่นบ่
บ่พ่อ พ่อที่
เออ
สี่หนึ่งกับสี่ห้านี่พอมักตัวใดเนาะค่ะ
ไหวมากกันสี่หนึ่งพุ่นแหละ
มาสี่หนึ่ง
โอ้มักสี่หนึ่งค่ะ
เออแต่ว่าสี่หาก็ซื้ออยู่สองใบ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
แต่ที่เน้นๆนี่มันสี่หนึ่งเนาะพอเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
โอ้โอ้
ก็ว่าคักแล้วเว้ยการคักกัน
เป็นแนวทาง
<laughs>
โอ้ย
นะพี่น้องเนาะ ทางฉบับกับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ด
โอ้วัดภูลูก วัดภูเนาะค่ะเป็นพระพุทธรูปเนาะค่ะ
หมดผู้น้ำเลือด
การจะถูกตัวเลข
เป็นเลขตัวไหนเนาะอยู่ก้อนหินเนี่ย
ว่าเขาเขียนอันนี้เล่นได้ไงว่าเขาเขียนเล่น
พี่น้องไปเจอตัวใหม่ๆนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะนี่เนาะค่ะ
ด้วยถ้าสิย่างขึ้นมามันก็มีไอ้ตัว
เมื่อยเนาะพ่อ
พอขี่มอเตอร์ไซค์เนาะมา
ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อก็บอกว่า มักสี่หนึ่งเนาะค่ะสี่ห้าก็เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เอฟ ซี ก็ เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งเนาะค่ะพี่น้อง
บ่ว่ายากเลยลูกหลานขี่มอเตอร์ไซค์แล่นขี่
ค่ะก็จับเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้พามาเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยเป็นผู้ค่ะพี่น้อง แต่คนบางคนนี่คือซิเมียแห้งล่ะค่ะ ตอนไปหาวด้องๆค่ะพี่น้องตอนลงก็
ตอนลงอะสินั่นแน่นะคะ
นะคะ ก็หาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะค่ะช่วงที่ว่าฝนตกนี่ต้นไม้หลัดเขียวเนี่ยคือสิสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ค่ะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นมาจังสี่เนาะค่ะพี่น้อง ทางขึ้นเนาะค่ะเป็นภูเป็นภูเขาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าต้นผักหวานหลายหลายเด้อพี่น้องมาหาแนวทางนี่ก็หาต้นผักหวานไว้พร้อมแล้วช่วงผักหนาผักหวานก็สิขึ้นมาใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะก็สิขึ้นมาใหม่เนาะค่ะพาพี่น้องติดตามแนวทางของพ่อแดงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพ่อแดงกับมาวัดภูนี่แหละค่ะประจำเนาะค่ะพ่อแดงก็ได้มาจุดธูปเนาะค่ะ พ่อแดงเห็นเป็นสี่ หนึ่งห้าแต่ที่ว่าแอดไปถ่ายนี่คือเห็นเป็นสี่หนึ่งหกเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็อยู่แต่บุญวาสนาดวงของคนเนาะค่ะว่าผู้ใดที่โชคดีโชคหมานกันเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องที่แอดได้ถ่าย ธูปลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลงในคลิปเนาะค่ะก็ แคปไว้เด้อค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้อง เผื่อสิมีโชคมีชัยกับพ่อแดงเนาะค่ะก็ เขามาหลายงวดบ่เคยพลาดนะคะของพ่อแดงเนาะ งวดที่แล้วนี่ก็ พ่อแดงก็จุดธูปได้ศูนย์แปดห้าเนาะค่ะไปเห็นอยู่กับนกขุมเนาะค่ะนกขุมกับช้างก็ได้ตัวนี้แหละค่ะศูนย์แปดห้า เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นที่น่าสนใจของพ่อแดงอีก หนึ่งค่ะพี่น้องแดงก็ขึ้นมาวัดภูนี่แหละค่ะมาดูที่ ภูมิเนาะค่ะที่พ่อแดงได้ขอแนวทางเนาะค่ะจุดธูปขอแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็ได้ เดินทางมากับพ่อแดงเนาะค่ะเพื่อจะหาแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ บ่ว่าจะขึ้นไกลสำได้แอดก็ติดตาม แนวทางฝากพี่น้องเนาะค่ะ ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะตอนนี้แอดก็ได้ลงมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เมียหน่อยนึงแล้วค่ะพี่น้องบ่เคยขึ้นสูงปานนี้จ้าเที่ยบ่เคยย่างไกลเนาะค่ะพี่น้องมีแต่ลงรถแล้วก็ถ่ายเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่ ขึ้นภูไปนี่ก็หอบหนึ่งอยู่พี่น้อง หอบใหญ่เติบนี่แหละค่ะบ่หอบหน่อยนึงแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ทางวัด ภูก็ได้ทำประตูโค้งเนาะค่ะพี่น้องกำลังทำประตูโค้งนะคะ กำลังทำประตูโค้งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อยากร่วมทำบุญกับทางวัดภูก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี และหาแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ